สวัสดีทุกคนจากจังหวัด Huesca แคว้นอารากอนประเทศสเปนวันสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจาก check out จากโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแวะบ้านเกิดของคุณตาของเอริกกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านอาเบียโกจังหวัด Huesca กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศต่างจังหวัดบ้านนอกที่สเปนกันค่ะว่าเป็นยังไงสถานที่สำคัญก็จะมี
สถาน
Ayuntamiento มีโรงเรียนค่ะ มี CAP แล้วก็มีโบสถ์พอส่งไปบอกคุณเอเลนานะคะ เขาก็บอกว่าให้มาที่สถานที่ตรงนี้ค่ะ จะคล้ายๆกับจุดรวมพลค่ะ แล้วก็มีน้ำที่เป็นก๊อกอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถมาดื่มได้ คนส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือจะทำอาชีพเกษตรกรรมค่ะ ก็จะปลูกองุ่นกับแอลมอนด์เป็นส่วนมากสำหรับหมู่บ้านนี้ก็คืออยู่บนเขาเลยค่ะ ก็คือห่างไกลความเจริญพอสมควร ขับรถออกจากหมู่บ้านอาเบียโกนะคะ มาประมาณ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ เราก็จะมาอยู่ที่หมู่บ้านอัลเกซากันแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะแวะเที่ยวที่นี่กันทั้งวันเลยค่ะ ทั้งหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ก็จะถูกสร้างด้วยหินหมดเลยนะคะ ซึ่งมันทำให้บรรยากาศเนี่ยเย็นมากๆเลย ความเข้าใจตอนแรกของก้อยก็คือคิดว่าเราจะมาเดินเล่นภายในหมู่บ้านเฉยๆค่ะ แต่ว่ามันมีให้ไปทำ activity ด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาปิดช่วงพักเที่ยงค่ะ เราก็เลยต้องรออีกประมาณสี่โมงเย็นถึงจะได้ลงไป ก็เลยแวะมากินข้าวกันก่อน วันนี้ก็เลยสั่งแค่ทาปาสมาค่ะ เพราะว่าพวกเราเพิ่งกินอาหารเช้าจากโรงแรมมาเมื่อ สาม ชั่วโมงก่อนเอง ถึงเวลาเอาจริงแล้วค่ะ ด้วยความที่outfit พวกเราเนี่ยก็คือไม่เหมาะเลยค่ะ เราต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบเท่านั้นนะคะ จริง ๆ จุดบริการนักท่องเที่ยวเขาก็มีให้ยืมนะคะ ซึ่งเราสองคนก็คือมีไซส์พอดีค่ะ ก็เลยได้ลงกล้วยอะไม่ได้อยากลงมาเลย
คือ
แต่ว่าเอริกอะเขาบอกว่าไหนๆเราก็มาแล้วเราต้องมาให้ถึงนะคะ ก็เสียค่าเข้าคนละ ห้า ยูโรค่ะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบค่ะ เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการเดินป่าครั้งนี้ก็คือเป็นหินหมดเลย หลังจากผิดหวังจากน้ำตกเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็คือได้เห็นน้ำตกจริง ๆ แล้วค่ะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ ก็ลองแวะมาได้นะคะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยมากๆเลยค่ะ แต่จะแนะนำเรื่อง outfit นิดนึงนะคะ ก็คือแต่งตัวให้เหมือนมาเดินป่าค่ะ แล้วก็พกน้ำมาให้เรียบร้อยขาลงอะค่ะ
ตอน
ไม่เท่าไหร่หรอกมันสบายมากๆนะคะ แล้วก็ชิลอากาศดีมากๆ แต่ตอนขาขึ้นนี่ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนค่ะ
มัน
แล้วก็ไม่มีร่มให้พักค่ะ แต่ตอนนี้เขากำลังปลูกต้นไม้เพื่อให้มันเป็นร่มเงาอยู่
I I think it look like elephant เหมือนไหม Se parece el se parece mi novio.
We need to go
There
up here.
ใช่ปะ
So only.
zero point nine kilometer.
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าผ้าใบ ก่อนลงมานะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะมาเดิน route นี้ และในท้ายที่สุดเราก็ทำสำเร็จค่ะทุกคนถึงแม้ว่าวันนี้ก็จะเหนื่อยมากๆก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเยี่ยมชมที่นี่
แต่
หลังจากนั้นเราก็ออกจากอัลเกซ่านะคะ ขับรถมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เราก็จะมาปิดท้ายทริปนี้ที่จังหวัดเยดาแคว้นกาตาลุญญากันค่ะพวกเราก็จะแวะทำการ merienda กันที่นี่นะคะ ก็แวะกันที่ร้านกาแฟค่ะ เป็นคนสเปนของแท้ก็คือต้องกินอาหารห้ามื้อไม่เกินจริงค่ะสำหรับทริป สาม วัน สอง คืนที่จังหวัด Huesca แคว้นอารากอนประเทศสเปนก็จะมีเท่านี้เลยค่ะ